วัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเชื่อมเอ่อแขนเอ่อกับเสื้อป้ายข้าง สีหวานๆตัวนี้กันนะคะ อันนี้ก็ เอ่อถักลงไปในระดับหนึ่ง อันนี้วัดได้ที่สามสิบสี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมให้มาได้สักสามสิบหกนะ ใครจะถักลงไปมากกว่านี้ก็คือเอ่อดูขนาดของคุณนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอ่อ สิบสองแถวนะคะ แล้วก็จะวัดให้ดูว่า เดี๋ยวจะเชื่อมเนี่ย มันจะก่อนจะเชื่อมเนี่ยก็จะ เอ่อ ได้ขนาดเท่าไหร่นะคะ จากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ นิ่งๆเลย เนี่ยค่ะ ก็ สามสิบสี่อะ ประมาณนี้ สามสิบสอง ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าจะถักลงไปอีกก็แล้วแต่ขนาดที่เพื่อนต้องการนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ถักวนพลิกงานกลับมาก็เริ่มต้นแถวเหมือนเดิมนะคะ กลางงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักไปถึงมุมนู่นค่ะ ตัวเพิ่มลายนี้เราก็จะเพิ่มตามใจเรานะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ถักไปเรื่อยๆ ยาวๆนะคะ ไปจนจนถึงมุมแขนของเรานะ ถักได้ง่ายแล้วก็เร็วนะคะ มือใหม่ถักลายนี้ก็ น่าจะโออยู่นะคะ พอถึงเชื่อมเชื่อมแล้วเนี่ย เราก็ยังถักพลิกกลับไปมาอยู่นะคะ ก็ยังถักแบบเดิมนะ เพียงแต่ว่าเป็นการถักวนรอบตัว เท่านั้นเอง ถักวนมาเลยค่ะ เราก็จะมาดูว่า เออ เราจะถักไงให้มันมีอ่ะ ให้งานของเรานะคะ มันมีความเฉียงออกไป เรื่อยๆนะคะ เอ่อ ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็ ปกตินะคะ ปกติ อืม ยังไงใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวก็จะเชื่อมแล้วนะ คือตัว ที่เราจะถักเป็นมุมเนี่ย เราก็ไม่ต้องถักนะคะ เราก็จะเป็นโซ่สามอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ ไปในลักษณะนี้เลยค่ะ อันนี้คือตัว อะไรอะคะ ตัวห่วงที่ก็จะเชื่อมข้ามไปนะ ก็เพื่อนจะ จะเชื่อม อืม กี่ห่วงอะนะคะ ต้องการกี่ห่วงก็เชื่อมข้ามไป อืม ก็น่าจะใช้สักสองนะคะ สองหรือสาม เนี่ยค่ะ สามห่วงเนาะ พอมาลงตรงนี้วนเอ๊บก็ลงตรงนี้ คือเราจะลง เอ่อ คือเราจะลงใน คือข้ามลงตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ข้ามตรงนี้นะคะ ตรงนี้ หรือว่าใครจะลงสี่ก็ได้นะ แต่ก็จะใช้แค่นี้พอค่ะ เอ่อ สามห่วง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาตรงนี้อีกสามเนาะ มันก็น่าจะได้ขนาดที่ ที่เราต้องการนั่นแหละ นะคะ นี่ก็ พลิกงานกับ ไม่ได้พลิกงานค่ะ ก็วนข้ามมาถักด้านหลังได้เลยนะคะ ก็ลง เอ่อ สาม เอฟ หนึ่งครั้งใน ใน ในตัวมุมเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าใครจะเพิ่มมากกว่า กว่า กว่าสามก็เป็นสี่เป็นห้าได้นะคะ หรือใครจะไม่เพิ่มเลย ได้ขนาดพอดีแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มก็เชื่อมข้ามมาเลย ไม่มีปัญหา อยากใส่หลวมๆสบายๆหน่อยก็ ไม่ต้องเพิ่ม เออ ก็เพิ่มขึ้นมานะ ตามใจเราได้ วนมาแล้วค่ะ จนถึงแขนอีกด้านหนึ่งค่ะ ใครที่มีเศษด้ายไหมพรม หรือว่าเศษด้ายถักเสื้อ อันนี้เอามาถักได้นะคะ ไล่สีลงไปก็ ใส่ได้เหมือนกันนะ ได้ เราถักมันเป็นตัวเสื้อ คือถ้าถักเสร็จให้เป็นเสื้อมันก็ใส่ได้แล้วนะคะ อืม มาถึงมุมแล้วนะคะ ก็ถักเชื่อมเหมือนที่เราถักอีกด้านหนึ่งเมื่อตะกี้ค่ะ ตรงมุมตัวนี้ก็ลงแค่สามหลัก แล้วก็เชื่อมข้ามด้วยโซ่เออไม่ใช่ค่ะอะไรนะ สามห่วงอะค่ะ ใครจะสี่ก็สี่ได้นะคะ ไม่ว่ากัน แล้วแต่ตัวเลขที่เราชอบ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็เชื่อมข้ามมาอีกด้านหนึ่งตรงนี้ อันนี้อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ มาลงตรงตรงมุมนี้ สามหลักวนไป ก็โซ่หนึ่ง เชื่อมแล้วนะคะ ลงในช่องแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนนี้เราถักวนในแถวต่อไป ถักยังไงนะ นะคะ ให้งานด้านหน้ามัน มันเฉียงมันป้าย เฉียงออกด้านข้างป้ายข้างไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากค่ะรอดูค่ะรอลุ้นเหมือนเหมือนที่เราลุ้นหวยนะ <laughs> เนี่ยค่ะวนไป ครับ ตัวนี้ของก็ก็ก็จะไล่สีไปนะ ก็เป็นด้ายชนิดเดียวกันเนี่ยค่ะแต่ว่ามีสีอะไรก็ก็จะมาถักถัก ผสมกัน จะจบแล้วนะ จบก็ลงสามหลักตรงในโซ่สามหลักแรกนี้ก่อน ได้แล้ว เนี่ย จากนั้นก็ก็ เออโซ่สามนะคะ ผ่านหัวเข็มก็พลิกงานกลับมา แล้วก็ก็จะลงอีกสองหลักในในหลักแรก คือเวลาจบแถวหรือว่าขึ้นต้นเราก็จะลง เราก็จะลงในลักษณะแถวนี้ เวลาขึ้นต้นเราก็จะ ขึ้นต้นให้เหมือนแถวนี้ เฉพาะด้านหน้าเนี่ยนะ เพื่อที่ว่าเราจะเพิ่มลายด้านด้านหน้าไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้ความเฉียง จนถึงช่วงตัวด้านล่างนะคะ เออ มันมันป้ายข้างจนถึง เออช่วงตัวด้านล่าง นะคะ มันจะเฉียงไปเท่าไหร่ก็ ไม่รู้ละมันอยู่ที่ว่าเราเราถักความยาว เอ่อตัวเสื้อน่ะเท่าไหร่นะคะ ความป้ายข้างมันก็จะมีประมาณนั้น เพราะว่าเราจะเพิ่มลาย ด้านหน้าเนี่ย ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ จะจะไม่มีแบบเออแถวนี้ไม่ต้องถักนะแต่คือเราเพิ่มในทุกๆแถวถึงแม้ว่าเราจะ เชื่อม รักแร้แล้วก็ตาม นะคะ พอถักวนไป ในลักษณะนี้ เพื่อให้งานด้านหน้าของเรามันมีความเฉียง เวลาเราใส่มันก็จะแบบขวาทับซ้ายซ้ายซ้ายทับขวาไปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบนู่นค่ะนี่มันต้องถักลงไปให้ได้แบบ เออประมาณเป็นทรงเสื้อความยาวที่ได้ก่อนอาจจะแบบจำช่วงเอวด้านล่างอะไรค่ะเดี๋ยวรอดูอีกที่นะคะ ยังบอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้องานเราก็ยังไม่มีเพื่อนๆอาจจะแบบ จินตนาการตามไม่ได้ค่ะ ฉะนั้นก็ ถักลงไปก่อนค่ะ วนไป ค่ะ เนี่ยค่ะงั้นนี่เป็นโซ่หนึ่งมานะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ลงตรงนี้ค่ะ ลงนี้เลย ลงในห่วงนั่นแหละค่ะ ลงไปเลย ง่ายดี ไม่ต้องไปจิ้มที่อื่น ใครจะเพิ่มสี่ก็ใส่ไปสี่ห่วง นี่นี่คือที่ก้อยเพิ่ม โอเค อันนี้ก็มาเหมือนเดิมตรงนี้ วนไป ค่ะ ประมาณนี้ ถักไปจนถึง เอ่อ เริ่มต้นเลยนะคะ จนจบแถว วนไป ถักวนไปจ้ะ ก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็โซ่สามที่หลักแรกตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ <laughs> ใช่ ลงที่โซ่สามในหลักแรกเนี่ยค่ะ ก็ลงไปสามหลักก่อน คือเราจะจบแถวนะ แล้วก็อันนี้ได้แล้วนะ จบแถวแล้วก็ก็หนึ่ง สอง สาม พลิกงานกลับมาค่ะ แล้วก็ลงอีกสองหลักตรงนี้ ในหลักแรกค่ะ ก็คือจะขึ้นลายใหม่ก่อนที่จะถักต่อเนื่องปกติ ไหม คือต้องมีจบแถวด้วย สาม เอฟ เวลาขึ้นแถวก็ต้องขึ้นแถวด้วย สาม เอฟ ลายใหม่ของเราเหมือนกัน โอเค โซ่หนึ่งแล้วก็วนถักลงในช่องต่อเนื่องไป อันนี้งานด้านหน้าของเรามันก็จะเพิ่มลายไปเรื่อยๆนะคะ มีความแหลมคมออกไปเรื่อยๆ ความแหลมคมของเส้นด้ายนะ เฉียงออกไปแหลมๆนะต่อเนื่องวนไปเนี่ยค่ะ เห็นไหม แหลมออกไปเรื่อยๆ ถักวนไปก่อนนะคะ เนี่ยทุกคนก็ อันนี้ก้อยใส่สีใหม่แล้วนะ สีม่วงหมดไปแล้วค่ะ ก็ อีกด้านหนึ่งตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่งมาเนาะ อันนี้ก้อยก็ ลงในโซ่ที่สามนี่แหละ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม มาพลิกงานกลับมาหาแล้วก็ ลงอีกสองหลัก ตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง วนถัก เอ่อ แถวใหม่ต่อเนื่องวนไปนะคะ อันนี้ให้เพื่อนไปถักต่อให้ได้ความยาวที่ ที่เราต้องการใช้ก่อนที่ก่อนที่เราต้องการค่ะ ก็ก็ยังไม่รู้ว่า เออถักลงไปประมาณเท่าไหร่นะ ก็เพื่อนเดี๋ยวรอติดตามคลิป ถักเออ ตัวด้านล่างตัวเสื้ออีกทีนึงนะคะ เรายังไม่รู้นะว่ามันจะต้องถักลงไปที่กี่แถวเท่าไหร่นะคะ ก็ถักไปลองไปอีกทีนึง ก็เดี๋ยวรอติดตามมาคลิปต่อไปนะ อันนี้เราถักเชื่อมแขนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราถักต่อเนื่องให้มาได้ความยาวช่วงตัวเสื้อด้านล่างแล้วเราก็ ค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกัน ในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ